MANA-how-der-cafe นะ ค่ะก็พากันแวะมาเบิ่งสวนนั่นยางพารานะคะต้นแรงพร้อมอ๋อค่ะนี่กล้วยน้ำว้ากระแทงออกมาใหม่แล้วค่ะ โอ้ ดกขนาดค่ะเอออยากมืดเนาะบ่ชัดเนาะค่ะเนาะโอ้ตายละมืดนี่ล่ะค่ะก็มาปลูกไว้นี่แหละเทื่อแรกเขาตัดไปแล้วเนาะนี่แหละอันนี้ต้นกล้วยเนาะอยู่ในสวนยางพาราอืมยางนาก็มาปลูกแซมไว้คือกันค่ะเนี่ยยางนาตอนนี้เพิ่นก็ตัดไปแล้วค่ะกล้วยตัดไปแล้วอันนี้ก็โอ้เพิ่นหักเพิ่นหักลงมากล้วยหักแล้วบ่ได้ใหญ่นะหมู่เลย <laughs> บ่ได้ใหญ่กล้วยบ่ใหญ่บ่โตค่ะแต่ว่าก็ยังเหลืออีกเครือหนึ่งอยู่นั่นนะคะสิได้กินอยู่หรอกมั้งแต่ว่าก็เอ็นๆแล้วเด้เนาะลมแห้งน้ำค่ะฝนตกนี่ค่ะกอกล้วยเฮาเบิ่งพุ่นนะคะน้ำฝนยังขังอยู่พุ่นน้ำฝนก็ยังขังอยู่น้ำมันก็ลาดไปทางนี้ล่ะต้นกล้วยจนล่มว่าน้ำแห้งหลายนี่ค่ะต้นยางนา ยางนานี่กำลังแท่งปีตัวนี้กล้วยตัวนี้นะกำลังแท่งปรีแท่งปรีออกมาแต่ก็เอ็นเอ็นคือกันละเด้นี่ก็เลย <laughs> บ่แม่นสิไปทางสีลมแล้วค่ะนี่ล่ะเลยพามาเบิ่งนี่เนาะยางนาเฮาใหญ่อยู่ค่ะใหญ่อยู่ยางนาก็เลยความโป๊ะแล้วนะคะความโป๊ะแล้วยางพารา นี่ค่ะ พาไปย่างเบิ่งกัน ย่าง นา เนาะ ไปทางพี่ดีกว่า นี่ยางนานะคะ ยางนาสองปี อยู่นำชายขอบ ของสวน ยางพาราสวนเทิงภู นะคะสวนที่สองเนาะ นี่ค่ะเป็นก็งามอยู่เด้ งามอยู่งามอยู่ไผสิปลูกกะ ให้เป็นแนวทาง ทางการเกษตรเลยค่ะปลูกใจคือกันเด้อ เพราะสวนเราปลูกให้เห็นแล้วนะคะ สวน MANA-how-der ก็ปลูกคือกันแบบนี้ล่ะ เพิ่นก็งามคือกันค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่สูงท่วมหัวแล้วค่ะสองปี พูดหลับมาที่นี่ก็ ไปทางพุ่นแล้วค่ะบัดนี้นี่มองอย่างนะ เอากับผ้าชมนะคะบรรยากาศ ตอนแลงเนาะในสวนยางพารา ของสวนเทิงภูสวนที่สอง นะคะ จะมีเนาะฝากกด ไลค์ ฝาก ชม ฝากติดตามช่องนำเด้อค่ะ ผู้นะผู้เจ้าของสวนเพิ่นกำลังย่างมาพุ่นค่ะแต่บ่ถาเพิ่นดอกเนาะ ก็ขอจบคลิปอ่า ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ